มาทุกคน มื้อนี้มีเลือดแปลงนี่ เลือดแปลงถาดบางใหญ่เฮ็ดเองเมื่อกี้นี่ อืมเอามะนาวหวด มะนาวหวดก่อนอู้ยั่วๆทุกคนนี่เผ็ด โอ้ตาย อืม คุณนะ ป้า อืม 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 โอ้ ผัก อืม อืม ขอโทษขออภัยกับคนที่ บ่กินดิบเด้อ อืม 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 รส แซ่บแฮง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเด้อทุกคนเด้อ อืม อืม ต้นหอม ขอโทษขออภัยกับผู้ใดที่บ่กินดิบ แต่สำหรับข้อย กินทุกอย่าง เพื่อ อืม ขออนุญาตเป็นปอบมื้อหนึ่ง มะนาวใส่ เผ็ด อืม อืม เฮ็ดเองแซ่บเอง กินเอง นะ แคนดี้เป็นหยังพี่น้องอืม อืม ผักก็หลายหลาย โหระพา อันนี้บ้านเจ้าเอิ้นอิหยัง หึ คอมเมนต์บอกข้อยได้เด้อผู้ใดเอิ้นอิหยัง อืม เลิศเจาะอืม อ่ะ เอาเผ็ด อืม โอ้เผ็ด นี่ โอ้เลิศเลิศ อืม อืม ตาเจียแม่เนี่ย แซ่บ อืม โหระพา หอมแพรว อืม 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 แซ่บแฮง โอ้ย ใส่ข้าวคั่ว อืม พี่น้อง มะนาวบีบใส่ ใส่แล้วใส่อีกมะนาว อืม ใส่ตอนหลายๆ อืม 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 เบิ่งเผ็ดที่หน่วยอ่ะ อืม พี่น้องเอ้ยอืม เสียดายบุเป็กเนาะ เป็กบ่ได้ อืม เอาให้ เผ็ด อืม อืม โอ้เผ็ดแบบรับตำใหม่เลย พี่น้องเอ้ย เลิศเลิศ อืม คุณ อ่ะพี่น้อง เผ็ดแห้ง ก็สิว่าสันเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ เฮ็ดคลิปต่อไปได้เด้อ ใครอยากให้เฮ็ดหยังกินหยังเว้าหยัง คอมเมนต์มา เลิศ เลิศแบบ เผ็ดแห้ง อืม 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 เลิศ เลิศสแมนแตน เฮ็ดเองกินเองแซ่บเอง เออ ลงคลิปยาว มันก็ลงซ่าเน็ตมันซ่า ขอโทษขออภัยกับผู้ใดที่บ่กินดิบ ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ฝากติดตามคลิปต่อไปเด้อ